โอ้ยลดราคาหน่อย เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะได้ซื้อนะมีกำลังมีแรงซื้อนะเอาดูนะ ดูนะ แล้วเราก็กดเห็นไหมสีเดียวกับคอเลย ทุกคน กดเลยค่ะ ไม่ต้องกดอันใหญ่ กดอันเล็กพอ ไม่ต้องซื้อเยอะ เดี๋ยวแม่ลีมีตังค์เยอะ เอาไปตังค์พอประมาณเด้อ สีเดียวกันนะคอไหม โอ้โห เดินไปไหนนี่ โอ้ยออร่า สว่างสวัยสวิปสแวม เดี๋ยวพูดช้าๆ เปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ อยากเป็นอินฟูตอนแรก โอ้ยสร้างตัวตนทำเป็นแอปแบลเที่ยวสุขุมวิททองหล่อเอกมัย ฮะ พลาลูกเรามีครอบครัว เราก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูปรับปรุงแก้ไขเด้อ นี่เขาเรียกว่าแต่งหน้าแบบวิถีชาวบ้านนะเหลือเงินเก็บนะ เหลือเงินไว้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาเอาพอประมาณเด้อ บ้านสวยๆนะ อีกไม่กี่ปี ก็มีคนมาอยู่แทนเรา จริงไหม นะเลย บอกทุกคนเลยนะไม่อยากมีเรื่องกับใคร ไม่อยากมีความทุกข์ไม่อยากมีศัตรูไม่อยากมีอะไรเลยในชีวิต อยากมีความสุข อยากอยู่แบบมีความสุข อยากอยู่แบบสบายอ่ะดูดิเห็นไหมนิดเดียวเองหน้ากับคอสีเดียวกันแล้วไหมอ่ะทุกคน <laughs> คุณเลโนสวัสดีค่ะ แม่ไอซ์สวัสดีค่ะ คุณสุพิชา88สวัสดีค่ะ MEAW แม่ไปวัดอรุณไหมคะ จะไปเจอแม่ค่ะ อยากไปมากเลยวันนี้ อยากไปวัดอรุณมากเลย อยากไปเดินตอนเย็นด้วยเดี๋ยวไปวัดธรรมดาก่อนเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ วัดธรรมดาที่วัดอรุณก็มีอุ้ยลูกๆน่ารัก คอยต้อนรับเราอยู่น่ารักมากเลยชีวิตนะอ่ะแล้วคราวนี้ก็อ่ะตอนนี้จบเรื่องหน้ากับคอแล้วนะทุกคนจบเรื่องหน้ากับคอแล้วนะ แล้วก็ลูกเดี๋ยวแม่ไปแล้วแม่บอกนะอ่ะแล้วตรงนี้หน่อยนะ เห็นปะ นิดนึง นิดเดียว แค่นั้นแหละให้มันแรงเงา อุ้ยทำตัวเหมือนแบบ เก่งจัด ไม่ได้เก่งจัดหรอกมั่ว มั่วมากดู แปรงก็แปรงเน่าเน่าเฟะเฟะโอ้ยดิฉัน ไม่ได้เก่งกาจดาษดาอะไรกับใครเขาหรอกนะ เดี๋ยวเอาใต้คิ้วให้สูงหน่อย <laughs> เหมือนเป็นช่างมืออาชีพเลยนะ แต่เปล่าหรอก เข้าใจปะ อะไรก็ได้มั่วๆตามภาษาเยลีแก แต่ว่าเวลาอยู่คนก็ชอบนะคนถามว่าจ้างช่างแต่งหน้าเปล่าบอกเปล่า ขี้เหนียวแบบนี้จ้างช่างแต่งหน้าได้ยังไงล่ะ ตวัดจมูก ตวัดจมูกว้าวจมูกโด่งเลยโหทำมั่วๆดูในกระจกแล้วโอเค อ่ะ จบที่ขั้นตอนนี้ถูกไหมทุกคนง่ายไหมฮะ แต่งหน้าสไตล์แมรี่นะขาวชมพู หน้าค่ะห้ามพูดคำว่าขาวอีกหน้า แก้ม ปาก ลูกตาจบจะเอานี้หน่อย เอาตรงไหนดีวะ เอาข้างใต้หน่อยให้มันแบบ เวลาแดดเหงื่อออกมันจะได้เห็นไหมคิ้วไม่ต้องชัด คิ้วไม่ต้องโอ้โหเป็นคิ้วเลยเป็นคิ้วแบบ <laughs> นิดๆหน่อยๆการหัวเราะแบบนี้มันน่าหมั่นไส้เนาะ ทุกคน อ่ะ ยายลี ทุกคนกดเลยนะจะบอกให้จะได้ไม่ผิดหวัง จะได้ไม่ผิดหวังนะขอบอกทำผมทรงอะไรดีเนาะ ใส่เสื้ออย่างนี้มันต้องทำผมรัดขึ้นเนาะทุกคน เนาะทำผมรัดขึ้นดีกว่าหรือปล่อยยาวดี ปล่อยยาวก็ดีนะ แต่เสื้อมันพองนะ อ่ะเดี๋ยวอ่านก่อนเอาทุกคนเอามารีน่าไปไหนแล้วนะ โอ้ยอยู่ข้างบนนะ เอาไปไหนแล้ว โอ้ เล็กกลางใหญ่จ้าเล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่เมอรีน่าเล็กกลางใหญ่นี่แบบกล่องเนาะ เล็กกลางใหญ่นะมีทุกไซส์เด้อไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นี่ดูนี่ มีทุกไซส์เด้อ แล้วก็สั่งได้เลยนะไม่ผิดหวังแน่นอนขอบอกคำว่าไม่ผิดหวังไม่มีเนาะเพราะแม่ลีน่ะใส่ใจเรื่องไอ้นี้อยู่แล้วเรื่องทำให้ทุกคนคุ้มค่าเนาะ ทำให้ทุกคนคุ้มค่าแล้วเราก็จะมีความสุขเวลาเราไปไหนคนก็จะไม่ว่าเราเนาะ เมอรีน่านะคะ day cream night cream มี3ไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ของนั้นอยู่ข้างบนหมดเลยนะมีเซรั่มมีอะไรหลายอย่างเด้อลองดูเนาะเราอันไหนหมดเราก็บอกนะเราก็อุดหนุนแม่ลีได้มีล้างหน้าด้วย มีเจลล้างหน้าแล้วก็มียาสีฟัน มีหลายๆอย่างมีที่เราต้องใช้ตลอดอ่ะทุกคน อ่ะหยิบก่อนของอยู่ข้างบนนะ เห็นไหมเดี๋ยววันนี้รัดผมดีกว่า ถ้ารัดผมมันก็จะได้ในนี่เนาะ มันจะดูแบบ อุ๊ยอยากอ่านจังเลย ขออ่านหน่อย ประมาณ 11 โมงแม่ไปนะ อุ้ยเหลืออีกนาน แต่งหน้าไวไหมแป๊บเดียวเองอะทุกคน สั่งแล้วค่ะทดลองใช้อันเล็ก อุ๊ย MEAW ไม่เคยใช้ใช่เปล่า โอ้โห หลงคลมยีลี KLIN รักแม่ลี ขอบคุณค่ะ FFIRSTT 99 แม่ลี ขอบคุณค่ะ คุณเฟิร์น สวัสดีค่ะ SUWADAAA A 5ตัว สวยสวัสดีค่ะ คุณอ้อม สวัสดีค่ะ MEAW ไปตอนเย็นก็ได้ค่ะ ใช่ เวลาไปตอนเย็นวัดอรุณจะสวย แล้วก็รถติดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวดู เดี๋ยวแม่ดูเนาะเราไปถ่ายรูปกันเนาะ ไปวัดแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยเนาะกระโปรงยาว สวัสดีค่ะ แมรี่ คุณอ้อม สุพิชยาอิน <laughs> ลาออกแล้วเด้อ ลาออกแล้ว โอ้ยสร้างชีวิตมา60 ปี โอ้ยไม่ไหวแล้วอินฟูอินฟ้า อินฟ้าอินฟูไม่เอาแล้ว คุณสุพิชยา เป็นแม่ลี เป็นแม่ลีเขาให้ไปออกรายการ โอเค ไปออกรายการก็ไปออก เดี๋ยววันที่ 21 นี้ก็ไปรายการทุบโต๊ะพี่หนูแหม่มเนาะเป็นของคุณธัญญาเนาะแล้วก็ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างในร่างกายน่ะ เราอยากร่างกายดี เราอยากอะไรดี เราก็ต้องหาตัวช่วยหลายอย่างเนาะคุณธัญญาเขาก็มีตัวช่วยนะไฟเบอร์คุณ ญาเขาก็มีตัวช่วยนะไฟเบอร์คุณ ญาเขาก็มีตัวช่วยนะไฟเบอร์คุณ ญาเขาก็มีตัวช่วย